สวัสดีค่ะน้องเกรซ น้องกายแคนดี้แอนทอยเย่ วันนี้เราจะมารีวิว ของ DIY My Gummy นะคะ ก็จะเป็นของจากเซเว่นนะคะ
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคา ยี่สิบ เท่าไหร่นะ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
ซื้อได้ตามเซเว่นทุกสาขาเลยนะคะ
ใช่
อันนี้มันเป็นของที่ทำให้เซเว่นโดยเฉพาะหรือเปล่า
ไม่รู้
ลองดูนี่จะบอกให้
ไม่รู้
คือถ้ามันเป็นของที่ทำให้เซเว่นโดยเฉพาะเขาจะมีตาแบบนี้ เซเว่นอีเลฟเว่นอย่างนี้ My Gummy ดี ไอ วาย นะคะ
มาแกะเลย
พร้อมยังคะ
พร้อมแล้ว
จะยากไหมอ่ะ
พร้อมอ่ะ วันนี้ที่เขาบอกก็คือมีต้องมีน้ำอุณหภูมิห้อง วันนี้เราใช้น้ำอันนี้ค่ะ
แล้วก็เราก็จะมีจานกับแก้วมา
จานเนี่ยไม่ได้อะไรนะ เอาไว้วางช้อนเฉยๆ เดี๋ยวน้ำเดี๋ยวเราจะเทใส่ถ้วยนี้
โอ้โอ้โอ้
นี่ แล้วก็เป็นพวกซอง
เดี๋ยวเอามาวางเรียงเรียงเรียง
นี่เป็นซอง
อ่า มีตามนี้นะคะ แล้วพวกไม้อะไรเนี่ยอยู่ไหนอยู่ในแพ็คนี้ใช่ไหม
พวกไม้อยู่ในนี้ ได้สิงโตตัวที่หนูไม่อยากได้เลย
อืม
หนูอยากได้กระต่ายอุ้ย มีเพนกวิน มีปูเสฉวน แล้วก็มี
มีฉลาม
นีโม่มีฉลาม
หมายถึงพิมพ์ใช่ไหมคะ
แล้วก็มีม้าน้ำปลาหมึกทำตา
ตวงน้ำ
กับ
ไหนสิงโต
พวกท็อปปิ้ง แล้วก็สิงโต เป็นช้อน
ช้อนใช่ไหมคะ อ่ะดูใกล้ๆก่อนนี้พิมพ์ก็จะเป็นรูปนี้คือปลาอะไรคะ
ปลาฉลาม
ฉลาม สามารถพิมพ์สองสีได้นะ เพราะมันมันจะแยก layer อันนี้คืออะไร หอย
ฮะ ปูเสฉวน
ปูเสฉวน เพนกวิน ปลานีโม่
หมาน้ำ
ม้าน้ำ แล้วก็ octopus นะคะ อ่ะ ไปเริ่มกัน
ออกโตปุส
เริ่มยัง
ก่อนอื่นเราจะต้องมาตัดอันนี้กันก่อนเลย
อ่า เดี๋ยวมาม่าช่วยตัดเพราะว่าที่นี่เรามาอยู่ที่โรงแรมที่ประจวบคีรีขันธ์นะคะ ที่นิชาวิวรีสอร์ท อ่ะ ให้ดูห้องสวยมากเลย ห้องสวยมาก นี่ อ่า
มา
เราไม่มีกรรไกรเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะใช้มีดค่ะ
เราก็จะต้องตัด
เราต้องใช้มีดนะ เพราะว่าเราไม่มีขั้นตอนนี้คือถ้าใครใช้กรรไกรยังไม่คล่องก็ต้อง ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะ
มี ไม่ใช่กรรไกร
มานั่นแหละทั้งมีดทั้งกรรไกรล่ะค่ะ เกิดแบบเด็กเล็กๆดูไง เข้าใจไหม แต่ถ้าคุณแม่คนไหนดูกับคุณลูกก็ช่วยๆกันทำอ่ะ
เทน้ำ
ทำอะไรคะ เทน้ำ ไม่ต้องเยอะมากพอแล้ว แล้วเดี๋ยวเราใช้ช้อนตักใส่ถ้วยพิมพ์นะคะ
ไม่มีช้อนอ่ะ
เดี๋ยวมาช่วย
อ๋อใช้สิงโต ใช้สิงโต
ไม่ก็เดี๋ยวใช้ช้อนธรรมดาค่ะ
ได้หยดเดียว <laughs> ได้หยดเดียว อ่า เขาก็บอกว่าให้ตัดทั้งมวลซองนะคะ ตามอันนี้เลยค่ะ
โอเค
มามะ
ให้มาม่าตัดให้ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวมาม่ากรีดทีเดียวเลยนะ ครบทุกสี โอเคไหมครับกาย ทำอะไรต่อกันคะ
ตวงน้ำ
มาตวงน้ำ
ตวงน้ำ ใส่กี่ถ้วย
สามถ้วย
สาม ห้ามล้น ห้ามไอ้นี่นะ อ่า ใส่ลงไปค่ะ ค่อยๆ
ปมออกสีแดงจริงอ่ะ
โอ้ชมพูเลยอ่ะ
ใส่สามถ้วยค่ะ
มาแล้ว มา
อืมมันสมันกลิ่นสตรอเบอรี่มากค่ะ
กลิ่นสตรอเบอรี่เหรอ
อืม
อืมอีกทีหนึ่งค่ะ
อืมจริงๆอ่ะเหมือนที่เยลลี่ที่หม่าม้าทำให้กินเลย ไป
อ่ะเวลาเอาซ่อมคนค่ะ
มา มา
ต้องจับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ทั้งหมดสามสีเลยนะคะผสมให้เข้ากันไว้
เขาบอกว่าก่อนที่มันจะแข็งตัวนะ
เหรอต้องรอก่อนที่มันแข็งตัวด้วยใช่ไหมคะ
ต้องรีบ อือฮึ
อ่ะงั้นคนดีๆ
อย่า จะแข็งแล้วอะ หนืดหนืดอะ
เหนืดเหนืดไหนขอดูซองเดี๋ยวคนเสร็จแล้วขอดูซองหน่อยนะกายอันนี้กลิ่นอะไรคะสีฟ้า
บลูเบอรี่
กลิ่นอะไร
ไหมแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราดูให้เป็น
คนไปค่ะเกต
mix fruit
ฮะ
mix fruit
ฟูด
อ่ะต่อไปกายดมสี
มาม่าต้องรีบเทเขาบอกว่ารีบเท
เหลือง
ฮะต้องรีบเทด้วยเหรอ
อืม
ไม่ต้องรีบขนาดนั้นมั้ง
ต้องเขาบอกว่าก่อนก่อนที่จะแข็งตัว
แล้วอย่างนี้ถ้าเราจะเอาสีอื่นไว้ข้างในข้างนอกก็ทำไงไม่งั้นก็จะต้องเป็นสีแดงอยู่ข้างล่างหมดเลยทุกอันสิ
อืมมัน
ไม่ต้องทุกอัน
มันคือกลิ่นอะไรก็ไม่รู้หรอก
บางอัน
เลมอนปะ อ่ะงั้นเดี๋ยวเรารีบทำสีอื่นดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยเททีเดียว
มา
เร็วเร็วเร็วงั้นเดี๋ยวเราทำแบบนี้ทุกสีเลยนะคะขออนุญาตไปยุ่งวุ่นวายกันสามคนก่อนจ้า
ไปใช้ช้อนเล็กคนไปเร็ว
น้ำท่วมน้ำหกออกอ่ะกาย เดี๋ยวใส่เติมแถมเข้าไปนิดนึง สองสาม
ถ้วยเดียว
สับปะรด
อ่ะอ่ะ
เข้ากันแล้ว
เมื่อกี้มันมีอีกนิดนึงกายขอเติม น้ำมันหก
เร็วจะแข็งแล้วไหม
หืม อ่ะระหว่างที่กายกำลังคนสีฟ้า
ระหว่างนี้ มัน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 
เทสิเทสิเทสิไม่ต้องตื่นเต้น
มัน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 หนืดอ่ะ
มันหนืดอ่ะเทค่อยๆเทค่ะ เขาให้ใช้เทแบบนี้นะคะอ่า
โอเค เท่านี้แล้วเดี๋ยวเราให้มันไหลๆแล้วก็
ไหลแล้ววิธีทำให้ไหลเราทำไงรู้ไหมเขย่า
โอเค
อืมเขย่าอย่างเงี้ยมันก็จะเขาเรียกอะไรมันจะเกลี่ย
เท่านี้ค่ะ
โอ้ย หนืดแล้ว
แล้วก็ ตรงนี้เป็นอันนี้
สีแดงมันนี่นุ้ย
มันเป็นเยลลี่แล้วอ่ะ
แสดงว่า ห้ามทิ้งไว้เลยอากายสีฟ้า
บอกแล้ว โอ้ยโอ้ยกาย
มันแข็งตัวเร็วมากเลย ทำไมสีฟ้ามันเหลวจังอะ
ไหวไหมฮะ
บ่อย ไหวไหมคะ
โอละวน
เดี๋ยวนะ สีแดงเมื่อกี้ที่มันหนืดใช่ไหม เราก็เติมสีฟ้าที่มันยังเหลวอยู่ลงไป โอ้เกตมองไม่เห็น นี่เติมให้มันเต็ม
ก็เป็นสองสีอะเด็
ใช่ก็เขาให้ทำสองสี ส่วนอันเนี้ยจะเห็นว่ามันเหลวอ่ะ มันยังไม่เข้าที่เลยกายเทไปหมดเลยอ่ะ เจ๊งกระบง เกตสีเหลืองเทมามั่งเร็วๆหนืด
สีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองเทเทอันนี้ก็แล้วกันนะ
หนืดจะหมดแล้ว
อุ้ย ดูดอ่ะ แข็งเลยอ่ะ
โอ้มันต้องนี่จะมีคนเดียวจะทำยังไงอ่ะคือมันต้องผสมสีเดียวแล้วเทให้หมดก่อนใช่ป่ะ
อืมแล้วเขาอะทำมาแบบบอกว่าให้เขาเรียกว่าไงอะ
อืมมามา
เฮ้ยแต่สีไอ้ปลาหมึกอันนี้สวยนะเอาทำเป็นสีเดียวสวยที่สุดเลย
เจ๊งกระบงเหรอฮะ
มามาช่วยค่ะ
แข็งไปแล้วนะ
ได้ไหม มามารีดให้ไงเกสเดี๋ยว
อืมมามาทำเลย
แข็งกระโปกกระปาก
ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวค่อยๆรีด
ก็อร่อยดีนะ
ดี ไอวาย
ฮะ ลอยเหรอ
My
อืม มันเหนื่อย
Gummy
คือมันเป็นเจลลี่แข็งคาซองเลยนะดูดิป๊าป๊า
ลงไป
เอาน่ะก็ <laughs> ไม่เจ๊งไม่ใช่เกตแอดเกตกายแคนดี้แอดทอย
ไม่แต่ว่าถ้ามันหนืดแล้วเนี่ยก็ใช้
มาดามแอน
อืม
ใช้นี่ได้ค่ะใช้ช้อนกดๆหน่อย นี่เห็นไหม
อื
ก็ได้อยู่
ม
รีดมาให้หมดค่ะ
นี่เลย
มือเหนียวมากเลยค่ะเกดดันไปฝั่งนู้นสีแดง
อยาก
อืมอืมอืมดันไป <laughs> มันต้องเค็มแน่เลย
โอเคดันลงมา
กายเจ๊ขอกินเพนกวินได้ไหม
<laughs> ต้องเค็มแน่นอนเลยฮะ
อ่ะพอ
อ่ะโอเค
แล้วก็นี่ค่ะ
อ่ะปาดปาดปาด
ปาดค่ะ
ใช้วิธีปาดเอา
ต้องเพิ่มเติมอะไรอีกไหม
ไม่ต้องละ
อันนี้แล้วแล้วแกะออกมาก็กินได้เลยเหรอหรือรอให้มันแข็งก่อนต้องแช่ตู้เย็น
อืม
แช่ตู้เย็นก็คือ
โอเค
ค่ะ
เจ็ดนาทีค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวไปแช่ตู้เย็น
จ้ะรอแป๊บหนึ่ง
อ่ะน่าจะได้เวลาแล้ว
จะ กายอย่าเพิ่งเดี๋ยว เดี๋ยวกายเปิดแล้วก็ บวมมากนะ
บวมมากแปลว่า
คือมันปริออกมา
มาซูมดูค่ะ
ปลาฉลามกับอันนี้ปลาฉลามสวยสุดเลยนะ
เอามา ปลาฉลามมันคือมันแบบละลายไปนิดเดียวเองไง นี่แป๊บหนึ่งนะขอดูก่อน มันเป็นเกล็ดเหมือนน้ำตาลเนาะแต่อย่างอันเนี้ยปลาฉลามอะคือเราละลาย ละลายผงไม่ดีมันก็เลยกลายเป็นแบบ วุ้นบางๆกลายเป็นว่าสวยที่สุดเลยจริงๆด้วยนะคะ
อืม อยากกินปลา
ส่วน
กาย
ไม่ให้
อืม
ของกาย
ส่วนอันสวยรองลงมาก็คือปลาหมึกมุม
อืม
อืมใส่ตากันเลยดีกว่า
มุมขวาล่าง อ่าเราแงะออกมาตกแต่งกันดีกว่า
ใส่ตา
ไม่ต้องแงะออกมาก่อนที่จะใส่ตา เดี๋ยวกลิ้น มันมันมามาดูหน้า หน้ามันวะ
หน้ามันลอก
มันดูไม่ได้เลยอ่ะ
ดูไม่ได้ยังไงอะโอ้ยมันขาดหมดเลยอะ
อืม อย่างน้อยก็กินได้ก็แล้วกันนะ
เอ้ย ยังไม่ได้โชว์ให้ดูเลยอยู่ดีเอาเข้าปากนี่คือมันเละอะ กาย
กินนะยังไม่โดนเลย
กินไปเลยเหอะปะ ดูไม่รู้เรื่องเลยนะ
อ่าถ้างั้นเดี๋ยวหนูจะกินอันนี้ก็แล้วกัน ไอ้ท็อปปงท็อปปิ้งไม่ต้องใช้มั้งเฮ้ย อันนี้ได้อยู่
เออแปลว่าคือฉลามไออันเดิมมันสวยนะอันที่ทำไม่ได้สำเร็จอะแต่ว่ามันดึงออกมาแล้วมันยุ่ย
กาย
กายทำอะไร
มันหกอ่ะ
ทำไมแกะอย่างนั้นล่ะเกดวางให้ดูก่อนสิ อันนี้ตัวอะไร
หนูขอกินตัวนี้กายห้ามกิน
นี่ตัวอะไร เหมือนกบเลย คือตัวอะไรเนี่ย
เพนกวิน
เพนกวินตาสีชมพูมันคือเพนกวินยังไงคะไหนจ้องดิ
แล้วก็
ชิเมโจได
นี่แล้วก็เป็นปู
นี่อ่ะ
อืมอร่อยอ่ะอร่อยปลาฉลาม
เสฉวน
เป็นปูอะค่ะ
ปลาฉลามอร่อย
ใช่แล้วตามันบูดเปรี้ยวแล้วอ่ะ
ไหนดูสิอันนี้ปูอ่ะ
อืม
เสฉวน
ปูเสฉวน
มันดูไม่ออกเลยเนาะแต่ว่าตัวเยลลี่มัน
คิดว่าปลาหมึกดีสุด
มันดึงดึงแน่นแน่นดีค่ะคือแม้แม้ว่าตอนที่เราแกะออกมาจากพิมพ์
นี่ปลาหมึกดีมาก
ไหนดูขอดูใกล้ๆก่อน
นี
ป่ลาหมึกเป็นของหนู
นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
ปลาหมึกของหนู
กายเกตอยู่นิ่งๆสิ
ปลาหมึกของ
นี่ปลาหมึก
อย่าเพิ่งกิน
กาย
อ่ะ
ตกแต่งก่อนเพราะตัวนี้มันสวย
ตกแต่งให้เสร็จเลยแล้วเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน
ใช่อ๋อ ไม่ใช่
มาแล้วมาแกะท็อปปิ้ง
อ๋อ
พอแงะเสร็จ มากินเพนกวินก่อนเลย
อ่ะกินชิมกันสิเกตกาย
อืมหนูมาก
เป็นไง มาว่ามันน้ำตาลน้ำตาลนะลูก
อืม อันนี้ของเจ๊ของกายคือตัวนี้
อร่อยไหม
รู้แล้ว
อร่อยไหมคะ
โอเค
ปูเสฉวนที่ไหน
ปูเสฉวนโอเค ใครกินตัวอะไรปะ
กายกินไป กี่ตัวแล้ว
ปลาหมึก ของ
ใครกินปลาหมึก ปลาหมึกก็มีรสชาติเดียว
อืมจะให้กายกินตัวนี้
มะม่วง
อืม เอ้าหายไปไหนตัวหนึ่ง
ก็ฉลามที่ยุ่ยๆไงกายกินไปแล้ว เป็นไงคะอร่อยไหม
พอกินได้
ยี่สิบบาทได้ไหม
ก็ดี
คุ้มคุ้มไหม
มันจะโตะเละๆนะ
มันจะโตเละๆดูสิโอ้โหน้องกายคะหม่าม้ามึนเลยค่ะหม่าม้ามึนเลยค่ะอ่ะสรุปมันชื่อขนม
กายอะดี อร่อยดีนะ
DIY My Gummy นะคะ ซื้อได้ที่
ทำไมทำไมในรูปนี่มันสวยสวย
อ๋อเขาก็ทำเพื่อการโฆษณา ซื้อได้ที่
เซเว่นอีเลฟเว่นราคา
อย่า
ยี่สิบบาท
โอเคค่ะ งั้น bye bye ดีกว่าเนาะ ฝากฝากช่องหน่อยค่ะ
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ
ค่ะ แล้วก็ติดตามพวกเราได้ที่ ไอ จี
Guess underscore a pink picture
กาย underscore อักกา
อ่า ส่วนของแม่แอนนะคะ แอน underscore to madam นะคะ แล้วก็ของทางครอบครัวก็คือที่
ทู
to madam นะคะ
มาดาม
วันนี้ไปแล้ว bye bye
บายบาย ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย